สวัสดีครับพบกับสุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สโมสรอัลอิตติฮัดนะครับมองเห็นหนทางที่จะคว้าตัวโมเมดซาลาห์มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมอัลอิตติฮัดครับเตรียมยื่นข้อเสนอมหาศาลเพื่อคว้าตัวโมซาลาห์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียนั้นเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงโค้ชของลิเวอร์พูลอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวกองหน้าซูเปอร์สตาร์รายนี้ไปร่วมทัพนะครับรายงานนี้มาจากทีมทอนนะครับท่านผู้ชมระบุว่าอัลอิตติฮัดยังคงพิจารณาซงฮึงมินและฟาเลริโกเคียซ่าที่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลสนใจอยู่เหมือนกันก็เป็นตัวเลือกสำรองหากคว้าตัวซาลาห์ไม่ได้นะครับโดยผู้บริหารของอัลอิตติฮัดได้เตรียมแผนสำรองเอาไว้แล้วในกรณีที่ไม่ได้ตัวซาลาห์เพราะมีรายงานว่าผู้บริหารระดับสูงของสโมสรนั้นไม่พอใจกับระยะเวลาในการเจรจาคว้าตัวนักเตะทีมชาติอียิปต์รายนี้ซาลาห์เป็นเป้าหมายหลักของอัลอิตติฮัดในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วโดยทีมจากซาอุดิอาระเบียทีมนี้ได้เคยยื่นข้อเสนอไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์แต่ทางลิเวอร์พูลนั้นปฏิเสธกลับมานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่แอนฟิลด์โดยมีริชาร์ดฮิวเข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาและไมเคิลเอเวิร์ดกลับมาเป็น ซี อี โอ ของสโมสร โอกาสจากการเปลี่ยนโค้ชของลิเวอร์พูลนอกจากนี้เจอร์เก้นคล็อปได้อำลาทีมไปแล้วโดยมีอาร์เนอร์สล็อตเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ และรายงานระบุว่าการเปลี่ยนแปลงนี้แหละอาจเป็นกุญแจสำคัญทำให้การปลดล็อกข้อตกลงสำหรับซาลาห์ โดยพวกเขาอัลอิตติฮัดจะยื่นข้อเสนอ ที่มากกว่าเดิมนะครับมาที่ลิเวอร์พูล ตอนนี้พวกเขามั่นใจและมองเห็นทางว่าจะคว้าตัวโมซาลาห์ได้ ซาลาห์ก็เป็นผู้ทำประตูสูงสุดของลิเวอร์พูลในแต่ละฤดูกาลตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาและเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแห่งปีของทีมหงส์แดงณปัจจุบัน โดยตอนนี้ซาลาห์อยู่ในปีสุดท้ายของสัญญาแล้วด้วย และยังไม่มีความแน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล มีรายงานว่าซาลาห์ต้องการอยู่ที่แอนฟิลด์ต่อไปนะฮะและอยู่จนครบสัญญา แต่ลิเวอร์พูลอาจจะตัดสินใจขายเขาและนำเงินที่ได้ไปซื้อตัวแทนของซาลาห์เข้ามา ส่วนตัวเลือกอื่นสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็คือไมเคิลโอลิเซ่เดริโอออสริโอโมเมดคูดุสไบรอันเอมบิโมและ ราจันสกูดาก็เป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงว่าอาจจะเป็นตัวแทนของซาลาห์ในลิเวอร์พูล ส่วนทางด้านอัลอิตติฮัดเองตั้งใจนะครับที่จะเดินหน้าคว้าตัวซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ปีให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตำแหน่งโค้ชก็ตาม มาเชโล กาลาโดนะครับเตรียมอำลาสโมสรโดยจะรับค่าชดเชยสูงถึงเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรอัลอิตติฮัดเลยนะฮะส่วนสโมสรยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่ของผู้จัดการทีมคนเก่าอย่างมาเชโล กาลาโด โดยการเซ็นสัญญากับผู้เล่นใหม่และอื่นๆจะต้องรอจนกว่าจะมีคนใหม่เข้ามาแต่มีการพูดคุยเกี่ยวกับซาลาห์เกิดขึ้นในระดับที่สูงกว่าโค้ช ตามการรายงานของทีมท็อกลิเวอร์พูลก็สนใจเคียซ่าอย่างไรก็ตามอัลอิตติฮัดก็กำลังพร้อมสำหรับตัวเลือกอื่นๆโดยมีซงเฮอร์มินของท็อตแนมสเปอร์และปีกของยูเวนตุสอย่างเคียซ่าเป็นตัวเลือกด้วยถ้าหากพลาดซาลาห์ฟาเดริโกเคียซ่านะครับนักเตะทีมชาติอิตาลีรายนี้ก็กลายเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์โดยมีรายงานมาว่าหงแดงสนใจที่จะคว้าตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้มาทดแทนซาลาห์ ยูเวนตุสไม่มีแผนที่จะใช้งานเคียซ่าในกาลหน้าภายใต้การคุมทีมของเทรนเนอร์คนใหม่อย่างติโกม็อกตาและจะรับฟังข้อเสนอทุกทีมนะครับที่เข้ามายื่นซื้อเฟเดริโกเคียซ่า ลิเวอร์พูลและโรม่าทีมที่ตกเป็นข่าวว่าอาจจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเคียซ่าในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นะฮะ ส่วนความคิดเห็นของแอดมินนะครับซาร่าตอนนี้นะครับยังไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือออกก้อยครับว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ถ้าหากต่อกันไม่สำเร็จเนี่ยเราก็เสียดายเลยนะฮะหลังจากที่อาจจะขายซาร่าได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ถ้าหากซาร่าต่อสัญญาฉบับใหม่ไม่สำเร็จก็จะทำให้ย้ายฟรีนะฮะนั่นเราอาจจะมีปัญหานะครับในการ ไม่มีงบประมาณไปซื้อผู้เล่นที่จะมาแทนที่โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับต้องด่วนเลยนะฮะรีบตัดสินใจสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับ ลิเวอร์พูลเปิดฉากเจรจาการคว้าตัวคาวารัสเคเลียนักเตะดาวรุ่งของนาโปลี เชื่อว่าข่าวนี้นะฮะแฟนๆอาจจะรอคอยนะครับมีคนชื่นชอบคาวารัสเคเลียเป็นอย่างมาก โดยมีรายงานว่าลิเวอร์พูลของพวกเราได้เริ่มต้นการเจรจากับนาโปลีนะฮะเพื่อคว้าตัวคาวารัสเคเลียนักเตะดาวรุ่งในวัย ยี่สิบสาม ปีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกที่อิตาลีและช่วยทีมคว้าแชมป์สกูเดโต้ได้สำเร็จนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในฤดูกาลล่าสุดคาวารัสเคเลียก็ไม่สามารถทำงานได้ดีเท่าเดิมแต่ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเขาด้วยการทำประตูได้ สิบเอ็ด ลูกกับอีก หก แอสซิสต์ในการลงเล่น สามสิบสี่ เกมในลีกนะฮะ คาวารัสเคเลียกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของนาโปลีในเวลาอันรวดเร็วแต่ล่าสุดตัวแทนของเขาและพ่อของเขาก็เปิดเผยว่าคาวารัสเคเลียไม่ต้องการอยู่ที่นาโปลีอีกต่อไปแล้วและจากที่ทีมมีผลงานที่ไม่ดีนักในฤดูกาลที่แล้ว ล่าสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลมองหาโอกาสในการเซ็นสัญญากับนักเตะชาวจอร์เจียรายนี้โดยแกมไบลี่และข่าวผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสกัดนักเตะรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นเจรจากับนาโปลีแล้วเพื่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับคาวารัสเคเลียในช่วงซัมเมอร์นี้ ไบลี่ยังรายงานเพิ่มเติมอีกว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหานักเตะแนวรุกคนใหม่เนื่องจากอนาคตของลุยส์ ดิอาซยังไม่แน่นอนอย่างไรก็ตามนาโปลียืนยันว่าพวกเขานะครับจะไม่อนุญาตให้คาวารัสเคเลียย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ดังนั้นลิเวอร์พูลจึงไม่น่าจะเดินหน้าในการคว้าตัวคาวารัสเคเลียเว้นเสียแต่ว่านาโปลีจะเปลี่ยนใจ นอกจากนี้ยังมีรายงานอ้างว่าอาร์เซนอล นิวคาสเซิล แมนยูนะฮะ เชลซี และแมนเชสเตอร์ก็แสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับคาวารัสเคเลียเช่นเดียวกัน คาวารัสเคเลียนะครับมีมูลค่าประมาณ หกสิบแปด ล้านปอนด์ตามการประเมินของทรานสเฟอร์มาร์เก็ต และมีสัญญากับนาโปลีจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ดังนั้นลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินจำนวนมหาศาลเลยนะฮะเพื่อดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ คาวารัสเคเลียเองชอบเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายด้วยนะฮะดังนั้นเขาจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในการแทนที่ดีอาร์ตหากลิเวอร์พูลตัดสินใจขายดีอาร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยนักเตะดาวรุ่งของนาโปลีรายนี้มีความรวดเร็ว มีเทคนิคที่ดีสามารถเลี้ยงบอลผ่านกองหลังคู่แข่งในพื้นที่แคบๆได้ โดยความสามารถของเขาในการเชื่อมเกมและสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ คาวารัสเคเลียนะฮะเป็นนักเตะระดับ top class อยู่แล้วและยังไม่ ถึงจุดสูงสุดของเขาดังนั้นการเซ็นสัญญากับนักเตะคุณภาพอย่างเขาในวันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะยังไม่สามารถเซ็นสัญญากับคาวารัสเคเลียได้ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งนี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกของพวกเขาได้นะฮะ ค่าตัวนี่ก็แพงไม่เบานะฮะท่านผู้ชมแต่แน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยทางด้านของคาวารัสเคเลียนะครับไม่อยากอยู่กับนาโปลีแล้วนะครับ คุณพ่อเนี่ยออกมาบอกเลยครับเปิดเผยนะฮะบอกไม่ต้องการอยู่ที่นาโปลีต่อไปนะฮะแต่นาโปลีนั้นได้เปรียบนะครับเพราะว่ายังมีสัญญาผูกมัดกับคาวารัสเคเลียหลายปีนะฮะทำให้สามารถเรียกเงินจากทีมอื่นได้ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะฮะ เราไปต่อกันที่ลิเวอร์พูลได้ติดต่อคว้าตัวดาวิดฮันโกเสริมแนวรับ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลของพวกเรากำลังมองหาตัวเลือกเสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะโดยมีเป้าหมายก็คือดาวิดฮันโกกองหลังจากเฟเยนูร์ดนะครับ รายงานนี้มาจากมุนโดดาปอร์ติโวนะฮะสื่อของสเปนรายงานมาว่า ลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อกองหลังจากเฟเยนูร์ดโดยนักเตะ ในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ทำงานอย่างยอดเยี่ยมในลีกฮอลแลนด์โดยเฉพาะภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งค่าตัวของฮันโก้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโร ฮันโก้ลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายและแบ็กซ้ายซึ่งถือเป็นตัวเลือกในแนวรับที่หลากหลายที่ลิเวอร์พูลกำลังขาดอยู่และก่อนหน้านี้ตัวแทนของฮันโก้ก็เคยพูดถึงการติดต่อกับสโมสรลิเวอร์พูลมาแล้ว โจมาติปนะครับออกจากลิเวอร์พูลไปแล้วหลังหมดสัญญาและสโมสรจำเป็นจะต้องหาคนมาแทนที่ซึ่งฮันโก้ก็มีคุณสมบัติที่จะเติมเต็มช่องว่างนั้นได้ดีนะฮะนอกจากนี้แล้วลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจในกองหลังคนอื่นอีกด้วยเช่นเลนี่โยโร โดยโอกาสในการย้ายไปลิเวอร์พูลก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับนักเตะเนื่องจากจะเป็นก้าวที่ใหญ่และเขาจะได้แข่งขันเพื่อคว้าถ้วยรางวัลที่ใหญ่ขึ้นอย่างเช่นในพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกจึงไม่น่าแปลกใจที่ฮันโก้จะสนใจโอกาสนี้นะฮะ ฮันโก้เองก็กำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพด้วยและเขาได้พิสูจน์ตัวเองในฟุตบอลฮอลแลนด์มาแล้วเขามีคุณสมบัติทั้งร่างกายและเทคนิค โดยทำผลงานได้ดีแน่นอนนะครับถ้าหากว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับดูสมเหตุสมผลสำหรับผู้เล่นที่มีคุณภาพอย่างเขาและเขาน่าจะพิสูจน์ให้เห็นว่าคุ้มค่ากับการลงทุนในฤดูกาลต่อๆไป ลิเวอร์พูลดูเปราะบางในแนวรับเมื่อฤดูกาลที่แล้วและพวกเขาจะต้องปรับปรุงในส่วนนี้หากต้องการแข่งขันเพื่อชิงถ้วยรางวัลใหญ่ๆและเบียดแย่งแชมป์กับอาร์เซนอลและแมนซิตี้ในฤดูกาลหน้าฮันโก้รู้จักปรัชญาของสล็อตเป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมดังนั้นคาดการณ์ว่าเขาน่าจะปรับตัวได้เร็วและสร้างผลกระทบได้ในทันทีที่สโมสรในอังกฤษ ต้องรอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ได้หรือไม่นะฮะ เราปิดท้ายกันที่เจอมาติปและภรรยานะครับสร้างความประทับใจในเกมทีมชาติอังกฤษ เพื่อเป็นเกียรติเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูล โจมาติปนะครับได้เข้าร่วมชมเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มระหว่างอังกฤษพบกับทีมชาติเซอร์เบียเพื่อเป็นแรงใจให้กับโจโกเมสเทนอเล็กซานเดอร์โนอดีตเพื่อนร่วมทีมและคู่หูของเขาในแนวรับ มาติปซึ่งเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนตลอดชีพการค้าแข้งในระดับนานาชาติเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกับโจโกเมสที่ลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนกระทั่งเขาออกจากสโมสรเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาภายใต้การคุมทีมของเจอเก้นคล็อปทีมประสบความสำเร็จอย่างมากมายในช่วงที่ผ่านมารวมถึงการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า นะครับ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมทีมกันอีกต่อไปแล้วแต่มาติปก็ แสดงให้เห็นว่าเขายังคงคิดถึงโกเมสอยู่และเทนนะฮะ มาติปและภรรยาลาลิซ่า ควงแขนกันไป ดูฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในประเทศเยอรมันคู่ระหว่างอังกฤษพบกับเซอร์เบียเพื่อแสดงความ รักที่มีต่อโกเมสและเทน ดาวเตะ ของทีมชาติแคเมรูนนะฮะ กับภรรยาของเขา มาติปเนี่ยโพสต์ลงสตอรี่บน อินสตาแกรม จากเกเจนเคเทล ในเมืองเยอรมันและแท็กไปหาโกเมสพร้อมกับรูปอิโมจิพนมมือขณะที่แฟนบอลคนหนึ่งกำลังถ่ายรูปกับมาติปซึ่งปรากฏบนโลกโซเชียลมีเดีย แฟนๆลิเวอร์พูลก็ได้โพสต์บนโลกโซเชียลมีเดียเพื่อสนับสนุนมาติปเพื่อรำลึกถึงช่วงเวลาที่น่าจดจำของเขาที่ได้สร้างคุณูปการ ในฐานะสมาชิกสโมสรลิเวอร์พูลโดยเซนเตอร์แบ็กในวัย สามสิบสอง ปีเกิดและเติบโตในเยอรมันนะครับและการปรากฏตัวบนโลกโซเชียลมีเดียของเขาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากแฟนๆ ที่อยู่รายล้อม แฟนบอลคนหนึ่งเขียนว่าโอ้พระเจ้าฉันคิดถึงยีราฟที่ยอดเยี่ยมคนนั้นจังแฟนบอลอีกคนแสดงความเห็นว่าเขาเป็นตำนานแม้กระทั่งในและนอกสนามแฟนบอลอีกคนหนึ่งส่งญาณถึงความมุ่งมั่นของมาติปที่มีต่อมิตรภาพของโกเมสโดยแสดงความเห็นว่าฉันนึกไม่ออกว่าจะไปดูทีมชาติอังกฤษเล่นด้วยความเต็มใจนั่นคือการสนับสนุนบางอย่างที่ฉันต้องมอบให้กับโจเอลเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมและเพื่อนที่ดีจริงๆการย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงนะครับในปี สองพันสิบหก มาติปใช้เวลาในช่วงเยาวชนทั้งหมดในเยอรมนีและเจ็ดปีแรกของเขาในอาชีพการค้าแข่งกับชาลเก้ศูนย์สี่เกมระหว่างอังกฤษกับเซอร์เบียจัดขึ้นที่อารีนาอันเซลเคอร์ใน เกเซลเคลชั่นประเทศเยอรมันซึ่งเป็น สนามเหย้าของชาลเก้ศูนย์สี่ซึ่งเขาลงเล่นให้กับสโมสรชาลเก้ศูนย์สี่ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เกมและทำได้สิบเจ็ดประตูจากนั้นแฟนๆก็ตั้งข้อสังเกตถึงความเป็นไปได้การเลือกสโมสรต่อไปของมาติป ในขณะที่เขาเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังจากออกจากลิเวอร์พูล ในขณะที่แฟนๆบนโลกโซเชียลมีเดียบอกเป็นในว่าสัญญาณทั้งหมดชี้ไปที่การกลับไปที่ สโมสรชาลเก้ศูนย์สี่แต่มีการแนะนำว่าเขามีความปรารถนาที่จะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปโดยมีรายงานว่าเซาท์แฮมป์ตันและบอร์นมัธสนใจในตัวเขาอยู่นะฮะก็เรียกได้ว่าคิดถึงเพื่อนนั่นเองนะฮะไป ซุ่มดูฟอร์มนะครับและให้กำลังใจนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ